มาดูกันที่คลิปต่อมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นNew Balance FRUITE SERIE นะครับ เป็น 574 เหมือนกันนะครับ ในคุณลักษณะของคู่นี้เนี่ยคือมันจะตามผลไม้เลยครับ ในซีรีส์ก็รู้สึกจะมีส้มมีแอปเปิลนะครับ สีก็จะแตกต่างกันไปตามผลไม้นะครับ อันนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่นะครับ 2-3 จุดก็คือ 1 ตรงลักษณะตัว V เนี่ยนะครับ สีเหลืองเนี่ย พอมาซูมใกล้ๆปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น ผิวตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นหนังพิเศษ อันนี้จะไม่เหมือนของปลอม อันนี้จะชัดละ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นแค่เหมือนเป็นลายครับ แต่จับดูปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะตัดกับตรงส่วนที่เป็นเส้นใย ตรงนี้จะค่อนข้างมันวาวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวหนังก็คุณลักษณะของ New Balance อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวโลโก้เนี่ย รุ่นนี้จะไม่ค่อยเฟลก คือแทบจะไม่มีเลยครับ เพราะว่ามันเป็น FRUITE SERIE ครับ มันไม่ใช่ลงรุ่นคลาสสิก อย่างรุ่นคลาสสิกเมื่อกี้ที่ทำให้ดูเนี่ย เพราะว่าต้นแบบของ New Balance เนี่ยเขาเป็นรองเท้าวิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรุ่นคลาสสิกโดยส่วนใหญ่เนี่ย ตรงนี้ทั้งแถบเนี่ยจะเป็นตัวสะท้อนแสงอยู่แล้ว แล้วก็โลโก้ทั้งสองข้างด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะมีเอกลักษณ์อยู่ด้านหลังอีกนิดนึง นะครับ ก็คือจะมีลักษณะเหมือนเปลือกผลไม้ที่เอามาทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายควันๆนะครับ ส่วนป้ายเนี่ยก็ จะไม่เหมือนตัวคลาสสิกเมื่อกี้นะครับ จะไม่มีพวกคำเตือนอะไรตรงนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์ของเขา แล้วก็ป้ายอยู่ด้านใน เหมือนเดิมครับ เราต้องลองดูด้วยว่าด้านในเนี่ย เลขรหัสเนี่ยตรงกับข้างกล่องหรือเปล่า ซึ่งผมเช็คมาละตรงแน่นอน อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนพื้นตัวนี้เนี่ย ด้านในนะครับสำหรับเฉพาะ FRUITE SERIE นะครับ จะไม่เหมือนชาวบ้านชนิดหนึ่งก็คือว่าจะมีแผ่น ระบายอากาศนะครับ หนาประมาณครึ่งมิลเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เย็บติดอยู่กับ ตัวเขาด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยมีตัวพื้นรองรับอีกทีหนึ่ง มันจะต่างกับพวกรุ่น 574 คลาสสิกตรงนี้ครับ 574 คลาสสิกเนี่ยคือจะทำเหมือนเดิมเลย เนี่ยครับ อันนี้แหละคือ เขาเรียกอะไรแม่แบบของ New Balance ในยุคหนึ่งเลยทีเดียว ก็คือจะมีการเย็บชิ้นพื้นรองเนี่ยนะครับ เข้ากับตัวนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นแบบปกติ มันจะมีเย็บสวยๆอยู่หลายรุ่น เช่นพวก 1400 เนี่ยโอ้จะสวยมากเลย เย็บเหมือนแบบเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ โอเค ในส่วนของรุ่นนี้เนี่ย จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้จากของแท้ก็คือ ด้านในเนี่ยนะครับ มันจะทำด้วยเส้นใยที่ค่อนข้างแวววาว เหมือนในดิสโก้เลยนะครับ พอเราจับลองพลิกๆดูพอมีแสงปุ๊บเนี่ยมันจะมีความระยิบระยับนะครับ ส่วนของแท้ที่ผมไปของปลอมที่ผมไปเจอมาเนี่ย เจอจังๆเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นสีขาวครับ แล้วก็นุ่มนะฮะ นุ่มเลย เหมือนของจริงเลย แต่คือพอมาเจอของจริงปุ๊บเนี่ยอ๋อมันไม่ใช่ไอ้ที่เราเจอมาเนี่ยคือมันเป็นสีขาวแล้วค่อนข้างนิ่มนะครับรูปแบบจะคล้ายๆแบบนี้ คล้ายๆกับตัว574ตัวนี้นะครับเป็นนิ่มๆแบบนี้ ซึ่งผมก็นึกว่าใช่ละพอมาเจอของจริงตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยอ๋อมันเป็นประกายครับมันเป็นวาวหมดเลยนะครับทั้งข้างในเลยครับเนี่ยมีแต่วัสดุที่เป็นรู้สึกเป็นวาวๆหมดเลยนะครับ ซึ่งพอใส่ตอนวันลองดูแล้วมันเด่นมากครับผม